งานบ้านไม่ได้สักอย่าง
โอ้เดินละ โอ้เดิน
โอ้มาตรงนี้แล้ว
สูงอ่ะ สอง สองเข้า
เพื่ออะไร
เพื่อ
เนี่ย ครูเขาแปลกเขาตรวจอะไร
บ้า
แทงอ่ะ
ตอนแรกเขาจับอย่างนี้เลย หน้าไม้ยาวอ่ะ5 เซนครับ เขาถามว่าตอนแรกถามว่าเขาจับเสยเฮ้ยเขาจับเสยหน้าม้าเกินมาบอกว่ากี่เซน5 เซนครับ ตัดแค่เนี้ย
เดี๋ยวเล่นเกมต่อ
จะถ่ายทำไมเนี่ย Navigator เหรอ
เดี๋ยวไปส่งแล้วใน YouTube
ดูหน่อยดิอ๋อตรงนี้ เวอร์ปะ ว่างมาก
จริงๆ ว่างจริงอ่ะทำ channel
แกลงเป็นเหรอ
เป็น เดี๋ยวผมให้ดูป่ะล่ะ
ลงโคตรง่ายเลย
เหรอ
ยูทูบมันลงง่ายแต่ขึ้นอยู่กับว่ามี
ง่ายมาก
channel ให้กด sub หรือเปล่า
มีเขามี
ไม่กดอะไรนะ
subscribe
ก็ติดตามอ่ะ
ติดตามไง subscribe อ่ะ ครูไม่ให้กด
ไม่เคย
<laughs>
ปกติไม่ค่อยเข้า YouTube อะ
เฮ้ย
ว่ามันไม่
รถ
เฮ้ยโอ้ยวอล์กตัวเอง